ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการเขียนความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะในหน้า 74 เนาะ จากตัวอย่างจะเหมือนหน้าที่แล้วนะคะคราวนี้เรามาสังเกตในข้อที่เป็นตัวอย่างให้เราเนาะ โจทย์นะคะ240บวกด้วย225เท่ากับ ขอโทษนะคะ240บวก250เท่ากับ490นะคะคราวนี้ ในบรรทัดถัดไปนะคะเขาเอาตัวตั้งนะคะเขาเอาผลลัพธ์มาเป็นตัวตั้งเห็นไหมเอ่ยนะคะเอา490เป็นตัวตั้งแล้วก็มาใส่เครื่องหมายลบนะคะลบออกด้วย240ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ250นะคะและบรรทัดที่3เอา490เหมือนเดิมนะคะ490เหมือนเดิมเดี๋ยวคุณครูขีดมาอย่างนี้ นะคะเอา490เหมือนเดิมมาเป็นตัวตั้งแล้วก็ใส่เครื่องหมายลบนะคะลบด้วย250ก็จะเท่ากับ240บางคนสงสัยว่าทำไมไม่ใส่เครื่องหมายบวกนะคะ ตรงนี้คือผลลัพธ์ที่มากที่สุดอะในบรรดาเลขที่เห็น3ตัวนี้นะคะ ก็คือ490ใช่ไหมเอ่ยนะคราวนี้ถ้าเราไปใส่เครื่องหมายบวกนะคะ490ก็คือจำนวนที่แบบสูงสุดละมากที่สุดละ ถ้า เรายังเอา490เนี่ยสมมุติเราเอา490ไปบวกด้วย250อะนะคะมันจะเกินตัวเลขทั้ง3ตัวไปนะคะมันจะไม่เกิดความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะในความสัมพันธ์ของการบวกและการลบก็คือมันจะมีตัวเลขที่สอดคล้องกันอยู่แค่ประมาณ3ตัวที่เราเห็นไม่ว่าจะเอามาบวกกันจะลบกันตัวเลขหรือคำตอบมันก็จะวนเวียนอยู่ใน3ตัวที่นักเรียนเห็นตรงนี้เท่านั้นนะคะ ทีนี้ไปดูในข้อ1กันนะคะ ทีนี้ไปดูในข้อ1เนาะเดี๋ยวเราจะลองทำตามตัวอย่างกันนะคะโจทย์คือ625บวกด้วย125เท่ากับ750นะคะทีนี้โจทย์ที่สมบูรณ์นะก็จะเป็นแบบนี้แล้วทีนี้คุณครูจะลองเอา ผลลัพธ์ที่ได้นะคะเอามาเป็นตัวตั้งแทน นะคะก็คือ750นะคะแต่คุณครูจะไม่ใส่เครื่องหมายบวกเพราะถ้าคุณครูใส่เครื่องหมายบวกไปปุ๊บผลลัพธ์มันจะเกิน750ไปจะทำให้เราทำผิดนะคะคุณครูจะเอาไปลบก่อนนะคุณครูจะเอาไปลบ625เดี๋ยวนักเรียนช่วยคุณครูหาคำตอบนะว่า750ลบ625แล้วได้เท่าไหร่นะคะและอีกโจทย์หนึ่งคุณครูก็จะเอา750เหมือนเดิมมาเป็นตัวตั้งนะคะเราก็ลบอีกจำนวนหนึ่งที่มีก็คือ125เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันนะคะ750ลบ625 650ลบ625เห็นไหมคะเนาะ ขออนุญาตใช้ <laughs> มือขีดไปเลยนะคะ ต่อไป0ลบ5ได้ไหมเอ่ยคำตอบคือไม่ได้นะคะ ไปยืม5มา 5ถูกยืมไป1ก็เหลือ4นะคะ ตอนแรกตัวเองมี0ยืมเพื่อนมาอีก1ก็เท่ากับ10ละ10ลบ5เหลือ5นะคะ ต่อไป4ลบ2เหลือ2และ7ลบ1เหลือ7ลบ6เหลือ1นะคะ เห็นไหมคะ ได้คำตอบ125เราเอา125มาใส่ เห็นไหมคะ750อยู่นี่625อยู่นี่ แล้วก็125อยู่นี่นะคะ จริงๆเราแทบไม่ได้คิดเลยด้วยซ้ำเนาะ หมายถึงว่าแทบแบบเอาจับตัวเลขมาใส่ได้เลยด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าเพิ่มความ ตรวจคำตอบเพื่อเพิ่มความถูกต้องลงไปเนาะ เราก็จำเป็นจะต้อง ลองคิดเลขดูนะคะ หาคำตอบดู ถ้านักเรียนมีความแม่นยำมากขึ้นน่ะ นักเรียนก็อาจจะไม่ต้องมาตรวจคำตอบก็ได้นะคะต่อไปค่ะ750ลบ125 750ลบ125นะคะไปดู0ลบ5ไม่ได้นะคะ ไปยืม5มา5เหลือ4 0เป็น10นะคะ10ลบ5เหลือ5 4ลบ2เหลือ2และ7ลบ1เหลือ6เห็นไหมคะ ตัวนี้เห็นไหม125เราใส่แล้วนะคะ แล้วก็750เราก็ใส่แล้ว เหลืออีกจำนวนหนึ่งที่เราไม่ได้ใส่นะคะ ก็คือผลลัพธ์ตรงนี้นั่นเองนะ ก็คือ625แบบนี้ค่ะนะคะ ได้ไหมเอ่ยเนาะอีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะคะ คุณครูไปข้อ3นะคะ ข้อ3อีกตัวอย่างหนึ่ง เดี๋ยวลองไปเลขที่เขามีจำนวนตัวเลขให้ตรงกลางบ้างนะคะ ด้านบนเราจะใส่อะไร ด้านล่างจะใส่อะไร จริงๆแล้วคือเหมือนกันค่ะนักเรียนเนาะ เราอาจจะเอา เขาเอาลบมาให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปบวกกันบ้างเนาะนะคะ ถ้าเราไปลบอีกเนี่ย คุณครูกลัวว่าคำตอบเนี่ยมันจะไม่อยู่ใน3เลขนี้นะคะ ถ้านักเรียนสังเกตข้อนี้นะ เห็นไหมคะ มันจะเป็น บวกมาให้เราไปหาคำตอบของลบนะคะ แต่อันนี้เขามีลบมาให้เราค่ะ เราต้องไปหาผลบวกกันดีกว่าเนาะเราลองเอา318เป็นตัวตั้งค่ะ เราจะไปบวกอะไรดี เราลองบวกตัวนี้ก่อนนะ เราลองบวก570 มันจะสลับกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะนักเรียน แล้วจะเท่ากับเท่าไหร่ ส่วนข้างล่างค่ะ ข้างล่างเราเอาอะไรดี เราเอาอะไรดีที่มันจะมาสามารถสลับกันได้ ลองสังเกตนะ มันจะบวกได้แค่1ครั้งนะคะ อีก2ครั้งมันจะต้องเป็นการลบคุณครูขอเอาเป็นอันนี้แทนนะ เอาเป็น 888 ลบด้วย ลบ 570 ไปแล้ว คุณครูจะลองเอาไปลบ 318 ค่ะ ลบ 318 เท่ากับ ไปหาผลบวกกันก่อนเนาะเราไปหาผลบวกกันนะคะ แป๊บหนึ่ง ผลบวกของ 318 ลบบวก 570 318 บวก 570 8 บวก 0 ได้ 8 1 บวก 7 ได้ 8 3 บวก 5 ได้ 8 8 หมดเลยเห็นไหมคะ ได้คำตอบแล้วก็คือ 888 แบบนี้ ต่อไปค่ะ เอา 888 ลบ 318 ไปดูกัน 888 ลบ 318 แล้วมันจะได้ 570 ไหม ลบ 318 เห็นไหมคะ 8 ลบ 8 เหลือ 0 8 ลบ 1 เหลือ 7 8 ลบ 3 เหลือ 5 คำตอบที่ได้คือ เห็นไหม 570 นี่ไง 570 เหมือนกันนะคะ ใส่ไป 570 เห็นไหมคะ เหลืออีก 4 ข้อเนาะ ข้อ 2 ข้อ 4 ข้อ 5 แล้วก็ข้อ 6 นะคะ นักเรียนลองฝึกทำเองนะคะ